นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน เศรษฐกิจตกต่ำช้ำทั้งโลก เป็นเพราะโรคโควิดสร้างเสียหาย ทั้งรัสเซียยูเครนเข่นฆ่าตาย มหันตภัยปกคลุมสุมปวงชน ข้าวของขึ้นราคาน่าวิตก คนทั้งโลกลำบากทุกแห่งหน รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดคน ด้วยวางตนพอเพียงเพียงพอใจ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในปัจจุบัน ทำให้หลายคนมีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไป นักธุรกิจก็ขาดทุน นักลงทุนก็ขาดทรัพย์ ที่ท่องเที่ยวโทรมย่อยยับ ค้าขายดับแทบแดนดิน เฉพาะในประเทศไทย โรงงานหลายแห่งที่ปิดตัวลง มีประชาชนตกงานเป็นจำนวนมาก อีกทั้งพืชพันธุ์เศรษฐกิจ ราคาแพงตามวิกฤตการเปลี่ยนแปลงของโลกไปด้วย ทำให้วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนลำบากขึ้นทุกวัน แต่ก็ยังมีประชาชนบางกลุ่มฉวยโอกาสจากวิกฤตเช่นนั้นหาผลประโยชน์ใส่ตัว กดขี่ข่มเหง รังแกผู้ที่ด้อยกว่าด้วยวิธีต่างๆ เพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ ทำให้เกิดการขาดสมดุลในการดำเนินชีวิตของประชาชน ที่เป็นเช่นนี้เพราะความโลภทำให้มนุษย์ไม่รู้จักพอ อยากได้ อยากมี อยากเป็น ไม่รู้จักจบสิ้น เพราะความโลภไม่ใช่หรือทำให้เกิดสงครามรัสเซียยูเครน เพราะความโลภไม่ใช่หรือทำให้แม่ฆ่าลูกของตัวเองได้ เพราะความโลภไม่ใช่หรือทำให้นายจ้างกดขี่ข่มเหงลูกจ้างต่างๆนานา ถ้าเหตุการณ์ยังคงเป็นเช่นนี้ แล้วโลกเราจะสงบสุขปลอดภัยได้อย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสว่า โลโภธัมมานังปริปันโท ความโลภเป็นอันตรายแห่งธรรมทั้งหลาย สะท้อนให้เห็นว่า ความโลภนอกจากจะทำร้ายความเป็นอยู่ของมนุษย์แล้ว ยังทำร้ายด้านธรรมะและจิตใจอีกด้วย หากเป็นเช่นนี้ก็จะทำให้มนุษย์ไม่รู้จักพอ ความไม่รู้จักพอจะทำให้โลกตกอยู่ในอันตราย มหาตมะคานธีได้กล่าวไว้ว่า ต่อให้เงินทองตกลงมาเป็นห่าฝน ก็ไม่สามารถเติมเต็มความอยากของมนุษย์คนหนึ่งได้ และทรัพยากรที่มีอยู่ทั้งโลกตอนนี้ เพียงพอสำหรับที่จะหล่อเลี้ยงคนทั้งโลก แต่ไม่เพียงพอที่จะหล่อเลี้ยงความโลภของคนเพียงคนเดียว ท่านที่รักทุกท่านคะ เชิญเราท่านทั้งหลาย ทำใจของเราให้พอเพียง ทำบ้านของเราให้สะอาด ทำโลกของเราให้ปลอดภัย ลดความโลภเพิ่มความพอเพียงเพื่อก่อสุขในทุกคราว พระพุทธองค์ตรัสว่า มัตตัญญุตาสทาสาธุ ความเป็นผู้รู้ประมาณอย่างประโยชน์ที่สำเร็จ แค่เพียงพอพอเพียงเลี้ยงชีวิต แม้น้อยนิดเพียงพอใจไม่มากมาก รู้ประมาณงานเงินทองของที่รัก เพียงยึดหลักพอเพียงเลี้ยงชีพตน ก็จะยังประโยชน์ให้เกิดแก่ตนเอง ประเทศชาติ และโลกใบนี้อย่างแน่นอนค่ะ โลกคือผืนแผ่นดินที่เราอาศัยอยู่นี้ นับวันก็มีแต่จะค่อยเกิดภัยพิบัติ ทั้งจากฝีมือมนุษย์และภัยธรรมชาติ ตามที่ปรากฏให้เห็นแล้ว ภูเขาหัวโล้นที่ทอดยาวเป็นทิวแถว ดินถล่มที่เกิดจากการขุดเจาะผิดธรรมชาติ น้ำเน่าเหม็นที่เกิดจากขยะและสิ่งปฏิกูลนานา PM 2.5 ที่เกิดจากมลพิษทางอากาศ แล้วเช่นนี้โลกเราจะตั้งได้อยู่อีกนานเท่าไหร่ มนุษย์เราจะปลอดภัยไหม ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ โลกเรา มนุษย์เราจะปลอดภัยและมีความสุขได้อย่างแน่นอนค่ะ หากทุกคนที่อาศัยอยู่ในโลกนี้ รู้จักพอดี พอใจ พอประมาณ ต่อสิ่งที่ตนเองมี ตนเองได้ ตนเองเป็น ยินดีในสิ่งที่เป็นของตน ยินดีในสิ่งที่มีอยู่ ยินดีด้วยใจที่มั่นคง ได้สิ่งใดพึงพอใจในสิ่งนั้น เพราะความสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง ร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจ พิทักษ์โลกให้ปลอดภัย ด้วยใจพอเพียง เพียงพอเถิดท่านคะโปรดมาช่วย เพียงพอด้วยรู้ประมาณงานหน้าที่ รักธรรมชาติทรัพย์สินถิ่นโลกนี้ เพียงเท่านี้แค่นี้โลกปลอดภัย